การที่มีพระจำนวนนับพันรูปเดินอย่างสงบเสงี่ยมสง่างาม ที่เขาใช้คำว่าทัศนานุตริยาการเห็นอันยากไม่ใช่เป็นโอกาสที่เกิดขึ้นได้ง่ายๆ หลังจากที่คุณแม่เสียความตั้งใจที่เราจะเรียนให้จบเพื่อรับปริญญาเราอยากถ่ายรูปกับครอบครัวมันก็หายไปเลยคุณพ่อเป็นหลักในการทำมาหากินขายเทปขายซีดีเลี้ยงดูเรายุคนั้นเศรษฐกิจมันเริ่มเปลี่ยนจากเทปวิดีโอมันเปลี่ยนไปเป็นซีดีแล้วมันก็เริ่มเปลี่ยนเป็น MP3 เปลี่ยนยุคไปแล้วมันก็ไม่ได้ขายดีเหมือนเดิมเราจะจ้างคนมันก็ไม่คุ้มหนูก็เลยไม่ได้เรียนออกมาช่วยงานพอดีคุณน้ามีอพาร์ตเมนต์อยู่ที่กรุงเทพหนูก็เลยมาช่วยงานแล้วหนูมาวัดทุกต้นเดือนกับงานบุญใหญ่ทำงานอยู่ในออฟฟิศรู้สึกเบื่ออยากไปสร้างบุญก็ไปไม่ได้มันไกลหนูก็เลยมาเช่าบ้านอยู่ใกล้วัดทำอาหารขายแล้วก็มาวัด กราบขอบพระคุณหลวงพ่อที่ท่านมี DMC เวลาท่านเทศเรื่อง case study ทำให้เราเข้าใจกฎแห่งกรรมแม้ว่าเราจะเคยถูกกระทำไม่ดีก็ตามแต่หนูก็ไม่เคยรู้สึกโกรธหรือเกลียดอาฆาตพยาบาทเพราะเราเคยทำไม่ดีในชาติก่อนๆอีกอย่างหนึ่งคือเรามองว่าต้นแบบครูบาอาจารย์เราเป็นยังไงเราก็ควรเดินตามท่านหนูก็มารับบุญศูนย์ภาษาเดลซีหลังจากนั้นมีนิทรรศการความรู้ที่แท้จริงเพื่อสันติภาพโลกก็มีโอกาสได้ไปเป็นนักแสดงก็เป็นบุญที่ปลื้มมากเพราะว่าคนมาวัดมาดูเยอะมากมันเป็นเรื่องของนรกเรื่องสวรรค์เรื่องความจริงของชีวิตชีวิตหลังความตายมีจริงพอช่วงที่หนูทำงานหนูมีรายได้ซื้อกล้องถ่ายรูปแล้วก็เริ่มถ่ายภาพคือรู้จักใครเวลาเขาทำบุญเราก็จะถ่ายแล้วก็ส่งไปให้เราชอบถ่ายภาพคนทำความดีการสร้างบุญทำแล้วมันมีความสุขในลึกๆแล้วที่หนูอยากถ่ายภาพเป็นเพราะว่าพ่อกับแม่เราเสียไปแล้วแล้วภาพที่เราอยู่ด้วยกันพร้อมหน้าพร้อมตาอยู่ในเฟรมเดียวกันมันไม่สามารถทำได้แล้วเราก็เลยให้ความสำคัญกับภาพถ่าย ธรรมยาตราเราก็มาทุกปีช่วงธรรมยาตราปี 61 วันนั้นอยู่ที่โลตัสแลนด์เราก็ถ่ายภาพพระที่เรารู้จักแล้วก็ส่งไปให้ท่านเราก็เลยเริ่มคิดพระที่เราไม่รู้จักหลวงปู่หลวงตาที่มาจากต่างจังหวัดใครจะถ่ายภาพให้ท่านและถ้าเราถ่ายเราจะส่งให้ท่านได้ยังไงกิจกรรมตรงนั้นก็จบก็มารอกลับบ้านก็มีพระอาจารย์รูปหนึ่งเดินมาหลวงพี่ณัฐวุฒิท่านก็บอกว่าหลวงพี่อยากถวายภาพถ่ายพระธรรมยาตราทุกรูปหนูก็เลยบอกว่าหนูยินดีทำต่อไปทุกปีจนกว่าจะทำไม่ไหวแล้วหนูก็เริ่มทำตั้งแต่ปี 2561 สถานที่ถัดมาจากโลตัสแลนด์หนูก็เริ่มถ่ายรูปแล้วก็ถ่ายตั้งแต่รูปแรกถึงรูปสุดท้ายมีการเดินปีละ7ที่ก็ถ่ายทุกที่เท่าที่ไหวแต่ละรูปเราก็เห็นทุกรูปผ่านเลนส์ของเราบางรูปก็เหงื่อเยอะอากาศส่วนมากก็จะร้อนดูในแววตาท่านเห็นถึงความตั้งใจมุ่งมั่นบางทีเรามองไปที่ปากท่านก็ภาวนาไปด้วยท่านประคองสติทำสมาธิแม้จะแดดร้อนทุกๆย่างก้าวของท่านก็มีกำลังใจก็คือญาติโยมที่คอยอนุโมทนาคอยพนมมือแล้วก็กล่าวสาธุท่านก็มีกำลังใจแต่การที่มีพระจำนวนนับพันรูปเดินอย่างสงบเสงี่ยมสง่างามที่เขาใช้คำว่าทัศนานุตริยาการเห็นอันยากไม่ใช่เป็นโอกาสที่เกิดขึ้นได้ง่ายๆ
มหัศจรรย์นะทั้งกองพันเนื้อนาบุญแล้วก็กองพลจักรพรรดิดาวรวยได้ปฏิบัติภารกิจที่ดีมากดีมากในระดับที่สะเทือนไปทั้งภพสามเลยนู่นโอ้บอกกันต่อไปตลอดแสนโกจวานอนันตจักรวาลนูริบสายตาของชาวสวรรค์ลมลูกพรหมเนี่ยโอ้ต้องมาดูว่าทำไมบุญแรงขนาดนี้
และมีพระที่ตั้งใจรักษาศีลแล้วก็ปฏิบัติแล้วก็มาโปรดด้วยการเดินธรรมยาตราผ่านเราให้เราได้เห็นได้เป็นบุญตาบางทีภาพนี้อาจจะเป็นภาพจำที่ติดไปจนถึงวาระสุดท้ายของเราก็ได้เพราะว่าเป็นการเห็นอันเลิศที่ทำให้เราตึกระลึกคาใดแล้วก็ปลื้มใจในความสง่างามของคณะสงฆ์ จบธรรมยาตราแล้วก็เอาภาพมาอัดเป็นภาพถ่ายประมาณ 3-4 พันภาพนำมาถวายท่านเรียงภาพทั้งหมดบนโต๊ะพระแต่ละรูปท่านก็จะมาเลือกรูปตัวเองบุญนี้เป็นบุญที่หนูปลื้มที่สุดในชีวิตมันทำด้วยทั้งกำลังกายกำลังใจซึ่งภาพใบละ3 บาทมันมีคุณค่ามากๆสำหรับพระทุกรูปพระกองร้อยที่ท่านเดินรูปแรกถึงประมาณ200ท่านมาฝึกตัวโดยที่ท่านจะไม่ได้ใช้โทรศัพท์มือถือเลยต่อให้ภาพท่านถูกถ่ายไปเยอะก็จริงแต่ท่านไม่มีมือถือท่านก็ดูไม่ได้แต่ว่าภาพถ่ายใบนี้ที่เราถวายท่านไปภาพนี้ก็เป็นภาพหนึ่งที่อยู่ในเต็นท์ท่านเอาไว้ตึกระลึกนึกถึงบุญแล้วท่านก็บอกว่าโยมรู้ไหมว่าในยามที่ท่านไม่ได้อยู่กับเพื่อนไม่ได้อยู่กับใครอยู่กับตัวเองภาพใบนี้ก็เป็นเสมือนเพื่อนของท่านเป็นเครื่องเตือนใจให้ท่านอยู่ต่อในเพศสมณะมันก็แบบปลื้มบุญนี้มากๆ ทีมของเราก็จะชื่อว่า
ลูกพ่อใจใสรักบุญ
ถวายภัตตาหารแด่คณะพระธรรมยาตราจำนวน 1,000 กว่ารูปทุกปีแม้เราถวายเท่าไหร่ก็ตามแต่เราน้อมใจถวายเป็นสังฆทานเราก็ได้บุญกับท่านทุกรูปซึ่งโอกาสที่คณะสงฆ์จะมารวมกัน1,000 รูปตลอดต่อเนื่อง30 วันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายโอกาสที่เราจะได้ถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานแด่คณะสงฆ์1,000 รูปมีแค่ปีละครั้งนึกถึงครั้งใดก็มีแต่ความปลื้มใจแล้วมันจดจำอยู่ในใจไปตลอดไม่อยากให้ใครพลาดเลยแม้แต่วันเดียวเพราะฉะนั้นเราต้องแข็งแรงให้อายุยืนให้ได้สร้างบารมีกันไปนานๆค่ะ กราบขอบพระคุณหลวงพ่อธรรมชโยที่เมตตาดำริโครงการธรรมยาตราให้ลูกๆได้มาสร้างบารมีร่วมกันน้อมกราบถวายบุญทุกๆบุญขอให้หลวงพ่อแข็งแรงอายุยืนอยู่ถึง220 ปีมีความสุขมากๆเจ้าค่ะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเจ้าค่ะ